ตูนบอดี้สแลม คัมแบ็ก ก้าวเพื่อน้องปีที่สอง เวอร์ชวลรัน หนึ่งร้อยเก้า คำขอบพระคุณ กลับมาทวงบัลลังก์งานวิ่งเพื่อสุขภาพใส่ใจร่างกาย พร้อมยังได้สร้างกุศลยิ่งใหญ่อีกครั้งสำหรับตูนบอดี้สแลมที่ขอชวนทุกคนฟิตร่างด่วนแล้วมาวิ่งไปด้วยกัน เพื่อหาทุนการศึกษาให้กับน้องๆในโครงการก้าวเพื่อน้องปีที่สอง เวอร์ชวลรัน หนึ่งร้อยเก้า คำขอบพระคุณ เป็นการสานต่อกิจกรรมวิ่งก้าวเพื่อน้อง เวอร์ชวลรัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย ถูกนำไปใช้สนับสนุนน้องๆ ที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม แต่ยังไม่มีทุนไปต่อมัธยมปลาย หรือสายอาชีพได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า คน ทั้งนี้การวิ่งเพื่อการกุศลครั้งใหม่นี้ ทางทีมงานได้มีแนวคิดในการนำตัวเลข หนึ่งร้อยเก้าตามจำนวนของน้องๆ มาตั้งเป็นระยะทางวิ่งของ เวอร์ชวลรัน โดยกำหนดให้มีระยะทางวิ่งทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตร โดยเริ่มวิ่งสะสมระยะทางได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีระยะเวลาให้ทั้งหมด ห้าสิบเก้า วัน ซึ่งการวิ่งในครั้งนี้จะมีของที่ระลึกสุดพิเศษมอบให้กับนักวิ่งทุกท่านที่สามารถวิ่งสะสมระยะทางได้ตาม checkpoint ซึ่งมีทั้งหมด หกจุดหก ของรางวัล ซึ่งเราตั้งใจจัดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนร่วมกับพี่ตูนบอดี้สแลม และรายได้ทั้งหมดไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อมอบเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กๆที่ต้องการความต่อเนื่องทางการศึกษา ขอให้ทุกคน burn กันให้เต็มที่เสียเหงื่อกันให้โลกระบือไกล มาวิ่งด้วยกันอีกครั้งเพื่อเป็นการสนับสนุนการศึกษาและส่งกำลังใจให้กับน้องๆ นอกจากนี้ยังได้วิ่งเพื่อร่วมสนุกในการสะสมของรางวัลพิเศษจากโครงการอีกด้วย โดยมีค่าสมัครวิ่งทั้งหมด สามร้อย บาท รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย มอบเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กๆที่ต้องการความต่อเนื่องทางการศึกษา สมัครวิ่งและสนับสนุนของที่ระลึกจากโครงการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เก้าคนละเก้า ดอท คอม สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป